สวัสดีครับ ผมชุณพินัยธรรมนะครับ วันนี้จะมาอัดคลิปนะครับ ก็คลิปเป็นคลิปให้ความรู้นะครับ อของชุนพิแบบในแบบของชุณพินัยธรรมนะครับ อ่าก็คือ ก็ยังอยู่ในช่วงต้นปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่นะครับ ซึ่งผมก็มีอัปเดตหลาย ๆ อย่าง เข้ามาให้ฟังกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่อัปเดตในตอนนี้ก็คือเรื่องอัปเดตของกระบวนการมิจฉาชีพนะครับ นะครับ ที่เขาจะมาหลอกท่านหรือจะอะไรท่านนะครับ นะซึ่งตอนที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงกระบวนการมิจฉาชีพแบบที่เขาอยู่บน ที่ ใช้วิธีการโพสต์ตามหน้า Facebook หรือ ตาม TikTok หรืออะไร TikTok อะไรพวกนี้ครับ อันนั้นคือการโพสต์ ทีนี้มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบที่ลักษณะของเป็นเว็บไซต์ที่มิจฉาชีพจะแฝงตัวไป นะเขาก็จะเข้าไปหลอกคุณยังไงนะครับวันนี้ก็จะมาทำคลิปนี้ให้ดูนะครับ นะ <coughs> เช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอนี้สร้างด้วย บนความ รู้ส่วนตัวของผมครับบางครั้งบางคราเนี่ย ไม่ตรงกับทัศนคติของท่าน หรือทำให้ท่านไม่พอใจท่านก็อย่าดูนะครับนะท่านก็อย่าดูนะครับ เพราะว่า มันก็มันก็คนละแนวทางกันนะครับ แล้วก็อย่างเช่น พวกที่เป็นมิจฉาชีพหรืออะไรก็คงคงไม่พอใจอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันเป็นบาปนะครับ สิ่งที่ถูกต้องในการทำมาหากินเลี้ยงชีพก็คือ ทำในสิ่งที่ถูกที่ควร ที่ไม่ผิดศีลนะครับนะอันนั้นคือสิ่งที่ถูกต้องไม่มีใครไม่มีใครบอกว่าที่ทำผิดเพราะความจำเป็นเป็นสิ่งที่ดีมันไม่ถูกนะครับ ในส่วนของผมผมก็ต้องให้ความรู้เพื่อให้คนไม่โดนคุณพวกคุณหลอกนะครับ นะประมาณนี้นะครับนะวันนี้ใส่ผ้าอะไรนะครับ วันนี้ผมใส่เป็นเหรียญกลมกลางนะครับ เหรียญกลมกลางก็คือปีหนึ่งสองครับเป็นเหรียญรุ่นที่สามของทางหลวงปู่นะครับ ในปีหนึ่งสองนี่มีการสร้างหมดสามพิมพ์ก็คือเหรียญจิโกใหญ่นะครับ เหรียญจิโกก็คือพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็เหรียญกลมกลางคือนี้ แล้วก็เหรียญกลมเล็กก็คือเป็นที่เป็นหลังยันนะ กลมกลางนี่ก็เป็นเหรียญที่ผมก็ใส่ประจำนะครับ ก็เป็นเหรียญที่อ่าเขาเรียกว่า หลังยันดวนสุกิติมาเนี่ยเป็นเป็นยันที่แบบว่า สร้างเนื้อสร้างตัวนะครับพลิกชะตาชีวิตพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินนะครับนะฮะก็ ผมก็ยังเป็นคนหนึ่งที่ต้องการ เอ่อการสร้างเนื้อสร้างตัวให้มันมั่นคงมากกว่านี้นะครับ ก็ยังอาศัยพุทธคุณอยู่นะครับ แต่สุดท้ายต่อให้ใส่พระดียังไง แต่ถ้าคุณไม่มีศีลสมาธิและปัญญานะครับ นะฮะ ก็ไม่สามารถที่จะ สำเร็จได้นะครับงั้นสำคัญสุดก็คือศีลนะครับศีลรักษาศีล สัมมาอาชีพสุจริตนะครับ แล้วมีปัญญาในการแก้ไขปัญหานะครับ คุณก็จะผ่านไปได้ดีนะครับนะฮะ นะครับอันนี้มาเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ไอตอนที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงการ มิจฉาชีพที่แฝงตัวอยู่บนนำหน้า Facebook ตามหน้าอะไรที่เขาลักษณะของการที่ว่าโพสต์ขายนะครับ แล้วก็คนที่ตกเป็นเหยื่อนะครับ ผู้เสียหายก็ จะเข้าไปซื้อขายนะครับ นะฮะอันนั้นก็คือแบบที่หนึ่ง แบบที่สองก็คือ <coughs> มิจฉาชีพที่ เข้าไปแฝงตัวอยู่ตามเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์มีลักษณะยังไงนะครับ เว็บไซต์ก็คือลักษณะว่า อ่าเป็นลักษณะว่าจะเป็นคนกลางนะครับ ที่เขาทำ อ่าเว็บขึ้นมานะครับ เว็บขึ้นมาตามอินเทอร์เน็ตนะครับ จะเป็นเว็บต่างๆที่ลักษณะว่าเป็นคนกลาง อ่าเก็บข้อมูลให้สำหรับผู้ซื้อและผู้ขายเข้ามาเจอกัน โดยที่เว็บไซต์เป็นคนกลาง อาจจะมีการเก็บค่าสมาชิกหรือไม่เก็บค่าสมาชิก เว็บไซต์ก็มีหลายแบบครับ ก็มีหลายแบบ เช่นเว็บไซต์ที่มีสินค้าและบริการทุกๆชนิดเลย ครับ กับเว็บไซต์ที่เป็นเฉพาะสินค้าชนิดนั้น พระเครื่องก็เป็นเช่นกันนะครับ พระเครื่องก็เป็นกลุ่มที่มีคนเช่าหาเล่นกันเยอะนะครับ ก็เลยมีการทำเว็บไซต์ที่เฉพาะพระเครื่องอย่างเดียวเลย สินค้าที่เป็นเกี่ยวพระพระเครื่องทั้งหมด เช่นพระเครื่องหนังสือพระ นะครับ พระบูชา หรืออะไรเกี่ยวกับการพระจองพระหรืออุปกรณ์กล้องส่องพระ อะไรพวกนี้ก็จะมีเว็บไซต์ของเขาเลยนะฮะ ส่วนถ้าเป็นเว็บทั่วๆไปก็จะเป็นเว็บอย่างเช่นว่าผมจะไม่เอ่ยชื่อนะครับ เป็นเว็บที่เป็นลักษณะมีสินค้าหลายอย่างแล้วพระเครื่องก็เป็นหมวดหนึ่งในตรงในตรงสินค้าตรงนั้น นะฮะ ซึ่งหลายคนเนี่ย ก็เข้าไปนะครับ มันก็คือมีความปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นเว็บตรงกลางที่เขาทำมาสิ่งหนึ่งก็คือให้รู้ว่า คนที่เข้าคุณอ่าคนคุณคุณคนซื้อเนี่ย ได้ของแน่นอน เพราะว่ามันโดนบังคับโดยเรื่องของอ่าบางเว็บไซต์นะครับ ก็คือลักษณะว่าเงินเนี่ยต้องไปอยู่ที่คนกลางก่อน แล้ว คนซื้อคนขายก็ต้องขายส่งของให้เรียบร้อย และได้รับของพอใจแล้วก็กด อนุมัติเงินให้กับ คนให้กับเจ้าของที่จะได้ บางเว็บไซต์พระเครื่องก็จะมีการอ่าเขาเรียกว่ามีการ มีการตรวจสอบให้นะครับว่า อ่าสมมุติว่าคุณคุณคุณได้รับพระแล้วคุณพอใจมีกติกาว่าต้องคืนภายในกี่วันต้องอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับนะมันก็มีความปลอดภัยระดับหนึ่งแต่ถามมิจฉาชีพก็ยังมาแฝงตัวได้ตรงไหนตรงนี้แหละครับ พื้นฐานมันมาจากความโลภทั้งนั้นแหละครับ เช่น อ่าผมก็จะบอกว่า สมัยก่อนเนี่ยอ่าผมก็เล่าให้ฟังว่า สินค้าบางอย่างผมจะซื้อบนเว็บไซต์เพราะอะไรนะครับ เช่นมันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งก็คือว่าตอนนั้นน่ะ ผมอยากจะดูหนังเรื่อง Fast and Furious เนี่ย นะครับซึ่ง Fast เรื่อง Fast เนี่ยที่วินดีเซลเล่นเนี่ย ซึ่งมันจะมีจำนวนทั้งหมด เก้าภาคครับกับภาคพิเศษหนึ่งภาค นะตอนนั้นเนี่ย ก็ใจเลยก็คิดเลยที่ที่เรามีอยู่เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบลักษณะของเขาเรียกว่า เป็นลักษณะของอ่าแผ่นก๊อปทีนี้เราอยากได้แผ่น master แล้วก็มองที่มือสองแหละเพราะมือหนึ่งมันไม่มีขายหรอก ผมก็เข้าไปสมัคร Facebook ที่กลุ่มกลุ่มหนึ่ง ปรากฏว่าเข้าไปปุ๊บใช่ไหมฮะ แล้วก็ ก็ลงไปโพสต์เลย อ่า ใครมี Fast and Furious ทุกภาค รบกวนเสนอหน่อยครับ กลุ่มนี้มีมีเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับว่าเรื่องของ ดี วี ดี มือสองอะไรพวกนี้เลยนะ ซี ดี เก่าอะไรอย่างนี้เลยนะ มีคนเป็นหมื่นๆคนเลย ผมเข้าไปโพสต์ปุ๊บมีคนติดต่อมาเต็มเลย ปรากฏว่าผมก็ได้จากการซื้อไปก็แผ่นก็ไม่กี่ตังค์นะ ห้าสิบบาท แปดสิบบาท ค่าส่ง สามสิบ อะไรอย่างเงี้ย ผมซื้อของเนี่ยไปทั้งหมดทั้งหมดสามเจ้า เพราะไม่มีเจ้าไหนที่เขาจะตอบโจทย์เขามีทุกภาค นะครับ ไม่ภาคนั้นก็บอกอ่ะเขามี ภาคหนึ่งถึงห้าขาสี่อย่างเงี้ย ผมก็ไปซื้อสี่คนหนึ่งคนนี้ซื้ออะไรเสร็จไปเสร็จผมซื้อไปทั้งหมด สี่ลายหรือสามลายเนี่ยผมจำไม่ได้ละ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ สามลายไม่ส่งของให้ผมเลย โกงผมไปทันทีเลย อีกลายหนึ่งเนี่ย ส่งมาผมซื้อ ดี วี ดี แต่ส่ง ซี ดี มาให้ผม นี่แหละครับ ล้มเหลวมากเลย เราไปสอนเตือนคนนู้นคนนี้นะครับ สุดท้ายทำไมเราไม่ซื้อผ่านแอดมินก็ติดต่อแล้วแอดมินไม่สนใจ นี่ฮะห้องนี้ก็แปลกเหมือนกันแอดมินไม่สนใจกระทั่งเราร้องเรียนไปว่ามีคนอย่างมีคนโกงผมมีอะไรเนี่ย ไม่สนใจคือไม่ได้เคยคิดนะครับว่าแอดมินต้องช่วยแต่แอดมินยังไงช่วยบล็อกช่วยอะไรพวกที่คนที่ไม่ดีเนี่ย มันสำคัญกว่า ด้วยเจตนาที่คุณสร้างห้องเนี่ยคุณจะค้าขายหรือจะอะไรเนี่ยแต่คุณต้องมีมุมของการเป็นจิตอาสา นะครับในการนั้นเว็บไซต์ก็เช่นกันเขาก็ทำมาก็จะมีระบบการกรองคนดีคนไม่ดีระดับหนึ่งเขาไม่ได้แกะเขาไม่ได้กันได้นะครับ จากใครเขาจะไม่ได้กันคนมาสมัครได้แต่เขากันคนที่ทำไม่ดีแล้วมีการร้องเรียนเขาจะแก้ไขได้ แต่เนี้ยหลังจากเหตุการณ์ที่ผมผิดหวังเรื่องนั้นน่ะ ผมก็เลยไปซื้อของเนี่ย ดี วี ดี เนี่ยเพราะผมเข้าใจเว็บไซต์ไม่ได้มีมือผมก็ไปคีย์ในในเว็บไซต์แห่งหนึ่งนะครับ นะครับที่ขึ้นต้นด้วย ตัว S เนี่ยครับ ก็เข้าไปคีย์ว่า ดี วี ดี มือสองปุ๊บก็มีมาเลย ผมก็สำเร็จได้ Fast and Furious ทั้งหมดเก้าภาค บวกภาคพิเศษหนึ่งภาค นะครับถึงจะเป็นมือสองหรืออะไรก็ผมก็โอเค นะครับ ก็โอเค เนี่ยก็คือข้อดีเว็บไซต์ด้วยพอผมโอนเงินไปเสร็จของมาถึงมือผมแกะดู แล้วผมโอเค นะครับ ผมก็มาเปิด รันดูอ่าใช้ได้ก็โอนตังค์ให้เขา อันเนี้ยคือสิ่งล่าสุดเนี่ยผมซื้อ Transformer ก็เหมือนกัน ก็ มีปัญหาปุ๊บดูไม่ได้ ติดต่อผู้ซื้อผู้ซื้อเขาว่าอยากได้รีวิวที่ดีเขาแก้ปัญหาส่งมาเปลี่ยนให้อะไรให้จนจนโอเคแหละครับเขาช่วยเหลือที่สุดแล้วก็ชื่นชมพอคำชื่นชมที่เราชื่นชมลงไปเนี่ยมันจะเป็นเครดิตให้กับคนซื้อ นะครับซึ่งซึ่ง คนจะไปซื้อของในเว็บไซต์ก็ต้องดูเครดิต นะของคนที่จะขายว่าโอเคไม่โอเคจากตรงไหนเหมือนเช่นกันที่ผมเคยบอกไง ปัจจุบันเนี่ย การดูพระเนี่ยดูที่พระเนี่ยเป็นเรื่องที่ รองลงมาแล้วครับต้องดูที่คนเนี่ยเป็นหลักด้วยนะครับ สำคัญแล้วแต่ก่อนบอกดูพระดูพระแท้นี่จบเลยแต่ปรากฏว่าคนมันไม่แท้มันส่งหอยคุณยังไงอ่ะ ใช่ไหมฮะอันนี้เลยสำคัญมากไปแล้ว ค่ะคุณต้องตรวจสอบ คนก่อน นี้มาถึงว่า มิจฉาชีพแฝงตัวอยู่ในพวกเว็บไซต์เนี่ยเขาก็ทำยังไง หลักๆเลยนะครับ ผมจะบอกว่า พระเก๊นี่แหละครับ มิจฉาชีพเขาก็จะเอาพระเก๊มาลงพวกนี้ผมก็ถือเป็นมิจฉาชีพนะ ถึงเขาจะ ถึงเขาจะบอกก็คนมาซื้อเองเขาไม่ได้หลอกอะไร แต่สุดท้ายคุณรู้ว่าเป็นพระเก๊คุณเขียนดิว่าพระเก๊คุณไม่เขียนไงรับประกันแท้งูอย่างนี้ ใช่ หรือคุณไปคุณไปซื้อพระเก๊มาเนี่ยแล้วคุณมาลงเนี่ยเนี่ยคือเนี่ยคือคนนี่คือมิจฉาชีพชนิดหนึ่งรู้อยู่แก่ใจ นะครับว่าเก๊คุณก็เอามาขายอีกเนี่ยเนี่ยพวกนี้คือมิจฉาชีพ ชนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็สมัยนี้ก็จะมี ถ้าเป็นเว็บพระโดยตรงเลยนะ ก็จะมีการนำพระที่ เก๊เหมือนคำว่าเก๊เหมือนคือ มันถอด อ่าถอดจุดตายต่างๆมาเรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังไม่ครบนะผมก็บอกยังไม่ครบนะ สิ่งที่มันทำไม่ได้คือมวลสารที่มันเหมือนนะ เวลามันถ่ายธรรมดาเนี่ยมันมันชี้ไปที่จุดตาย เขาก็เอา จุดโชว์ถ่ายภาพโชว์จุดตายต่างๆล่อใจให้เราซื้อในราคาที่เรียกว่า ก็ไม่ได้ถูกไม่ได้แพงจนเกินไป แต่พอสุดท้ายเนี่ยคุณไม่เคยสัมผัสองค์จริงเนี่ย พอคุณได้รับองค์จริงมาปุ๊บเนี่ยถ้าคุณไม่เคยสัมผัสองค์จริงคุณเสร็จแน่นอนคุณเข้าใจว่ามันแท้นี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่ทำไมนะตามหนังสือพระเขาถึงไม่ทำเขาถึงไม่เขียนว่าจุดตายดูตรงนั้นตรงนี้เพราะ วิธีการดูแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วมิจฉาชีพก็จะเอาไปทำ นะฮะดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือคุณหาคนที่คุณไว้ใจได้แล้วคุณซื้อพระแท้ๆมาแล้วคุณก็ดูพระแท้ๆเป็นหลักเนี่ย และอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ไม่มันมันผิดไปจากองค์ที่คุณจะชอบเนี่ยไม่ใช่คุณไปสวดเขานะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันผิดไปจากองค์ที่คุณที่มีต้นแบบเนี่ยคุณไม่ต้องซื้อเลย ขอให้คุณไม่ไว้ใจหรือไม่อะไรคุณไม่ต้องซื้อเลย นะครับเนี่ยเป็นหลักเลยล่ะ เนี่ยอันนี้คือมิจฉาชีพที่แฝงตัวมาบนเว็บไซต์คือมาโดยลักษณะของการเป็นของปลอม แล้วเวลาพอคุณรู้ปุ๊บคุณก็ไปคืนเขาเขาก็จะเถียงคุณนู่นนี่นั่นดึงเวลาหรืออะไรบางทีมีกระทั่งบัตรปลอมด้วย นะครับ เช่นเคยโดนมาแล้วนะครับไปเอาบัตรบัตรนี้ก็จะมีที่ที่ไว้ใจได้ กับที่ที่เขาพูดง่ายๆที่ที่เป็นมาตรฐานกับที่ที่ไม่เป็นมาตรฐาน นะครับ ครับผมไม่ไม่ไม่พูดว่าที่ไหนเป็นมาตรฐานไม่เป็นมาตรฐานเพราะเดี๋ยวมันจะไปพาดพิงนะครับ นะฮะมันจะไปพาดพิงสังคมจะเป็นคนตัดสินเองว่าที่ไหนเป็นมาตรฐานที่ไหนไม่เป็นมาตรฐานนะครับมันจะมีบัตรของที่เป็นสถาบัน กับบัตรที่เป็นลักษณะของบุคคล แล้วก็มีบุคคลแอบอ้างก็มีนะครับ ว่าเป็นของนู่นของนี่ก็ว่าไปนะครับ นะฮะประมาณนั้นนะเพราะว่าพระนี่มันเป็น มันไม่มีกฎหมายรองรับมันเป็นตัวมันเป็นไม่มีตัวบทกฎหมายรองรับมันเป็นความเชื่อบุคคลนะครับ ครับงั้นคุณเชื่อแบบไหนคุณก็แล้วแต่ไปแต่ผมเชื่อแบบสากลเชื่อแบบเชิงอนุรักษ์อะดีที่สุด นะครับ อันนี้ก็คือจุดหนึ่งทีนี้มันจะมีแบบหนึ่งก็คือ อ่ามิจฉาชีพที่เข้ามาหลอกคนขาย ในเว็บไซต์ หลอกยังไงก็เช่นว่า อันนี้เหตุการณ์เคยเจอกับตัวเราเองเลยก็คือตอนนั้นเนี่ย มีไปปิดพระองค์หนึ่งเว็บแห่งหนึ่ง ราคาไปประมาณ แปดพันแปดร้อย พอเราปิดปุ๊บเราก็ โอนตังเรียบร้อยปุ๊บเราก็แจ้งที่อยู่ของเราไป ในหน้าในหน้าเพจไอ้ในหน้า ในหน้าข้อข้อความอ่ะที่ให้เขาใส่ข้อความไว้ นี่เว็บไซต์เนี่ยที่ผมใช้อยู่เนี่ย มันมีข้อเสียคือใครๆก็เข้าไปดูได้ มันไม่เป็นอะไรที่เป็นส่วนตัวมันใครๆเข้าไปดูมันก็มันก็มีคนเข้าไปดู ปรากฏเกิดเหตุการณ์ขึ้นว่า มิจฉาชีพเนี่ยมันคอยจ้องเลย มาพอมันเห็นผมปิดปุ๊บ มันก็แอดไลน์ที่เบอร์โทรศัพท์ของผู้ขาย นะครับ ไปหาเขาแล้วก็ปลอมเป็นผมว่า เออโทษทีตะกี้ที่ปิดพระไปโอนเงินไปเรียบร้อยนะแปดพันแปดแต่ขอโทษทีว่ามีเหตุจำเป็น ก็ถ่ายเขารูปหน้าห้อง ไอ ซี ยู ว่าแฟนเข้าโรงพยาบาลด่วนต้องอย่างงู้นอย่างนี้จะขอเงินคืนแต่ให้หักค่าเสียเวลาไปอีก พันหนึ่งหรืออะไรนี่แหละ นะครับ ทางความผู้ซื้อ ทางผู้ขายอ่ะผมก็ไม่ได้บอกว่าอะไรหรอก คือบางทีก็มองในการช่วยเหลือคนแต่มันก็มองว่าพระก็อยู่กับเขาอ่ะ เขาไม่ได้เสียพระไปเออดี ได้เงินได้รายได้เข้ามาพันหนึ่งหรืออะไรเนี่ยก็โอนเงินคืนเข้าไป พอนี้พอโอนเงินคืนเข้าไปเสร็จมันรู้สึกแปลกๆว่าโอนเงินเข้าชื่อผู้หญิงไงแต่โอนคนที่โอนไปผู้ชายผมชุนรัตน์ใช่ไหม แต่นั้นผู้ชายเขาก็เลยโทรศัพท์มาที่เบอร์ผม ก็มาเล่าให้ผมฟังปรากฏว่าเขาบอกเนี่ยก็ยังคุยกันอยู่ในไลน์เลย นั่นแหละเขาโดนมิจฉาชีพหลอกครับ นะฮะมิจฉาชีพก็เขาก็มิจฉาชีพยัง ยังมาเสนอ อ่าตอนนั้นตอนนั้นที่ผมที่ผมคุยไปเนี่ยเป็นอ่าใบโพนะครับใบโพหลังยันนะ นะครับราคา แปดพันแปดร้อย เมื่อปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย เออเมื่อปีที่แล้วครับ อันนี้มาเสนอเป็น อ่ เหรียญเหรียญอะไรนะเหรียญเสมาหลังยันตีอีกนะครับ อีกองค์หนึ่งจะมาเสนอเขา อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเขาก็ไปจัดการกันเองนะไปทำกระบวนการทางกฎหมายหรืออะไรเองผมจำได้เลยผัดไปสองวันเนี่ยไอ้ตัวมิจฉาชีพยังโทรเข้ามือถือผมเลย เออโทษนะครับสะดวกให้ส่งแบบเอกชนเคอรี่ไหมครับคือมันมาเช็คข่าวไงว่าผมรู้ตัวหรือยังทางนั้นรู้ตัวหรือยังเพราะทางนั้นยังแอบคุยกับมันเพื่อจะไปดักเล่นมันไง นี่ฮะ นี่แหละมิจฉาชีพเขาว่านั้นงั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ต้องตรวจสอบให้ดีทุกวันนี้เวลาที่ผมลงเวลาผมโอนเงินไปแล้วเสร็จผมลงที่อยู่ผมก็จะเขียนเลยว่า รบกวนอ่าบอกกรุณาระวังมิจฉาชีพติดต่อไปนะครับ อะไรอย่างเงี้ย ติดต่อไปเพื่อเปลี่ยนเงื่อนไขอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดของผู้ของคนที่เล่นในเว็บไซต์ถ้าไม่แน่ใจต้องโทรเช็คก่อนครับ ต้องไม่แน่ใจต้องโทรเช็คก่อนนะครับ นะสำคัญความรู้สำคัญนะต้องถ้าไม่แน่ใจต้องโทรเช็คก่อนถ้าวันนั้นนะเขาโทรมาก่อน มาถามเออเดี๋ยวผมโทรเช็คโทรเข้ามาเออพี่ได้มีคนติดพี่ได้ติดต่อมาไหมว่าจะอย่างนี้อย่างนี้ จบเลยครับไม่เสียตังค์สุดท้ายนะผมได้พระองค์นั้นนะเขาก็มีสปิริตที่เขาจะส่งมาให้ผม นะครับ นะฮะเขาก็มีสปิริตที่เขาจะส่งของมาให้ผมแต่สุดท้ายเขาไปอายัดบัญชงบัญชีก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ผมไม่รู้นะแต่สุดท้ายคนมิจฉาชีพมันก็เตรียมรับมือคือมันเอาตังค์ไปใช้แล้ว แล้วมันก็หลบจากบัญชีนั้นไปดังนั้นไปอายัดบัญชีนั้น มันก็เปลี่ยนบัญชีไปเรื่อยๆเนี่ยมิจฉาชีพมัน นะครับประมาณนี้นะครับก็ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็สนับสนุนโดยเบสลอตเตอรี่เบสพารวยนะครับเป็นลอตเตอรี่ของครอบครัวผมเองครับส่วนใครที่ ชอบนะครับก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือกดติดตามให้ผมนิดนึงนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการที่เจตนาในการให้ความรู้ของผมนะครับส่วนถ้าอยู่บนหน้า Facebook ก็ซื้อดาวให้หน่อยนะครับก็ ส่งดาวให้นิดนึงนะครับส่งดาวเพื่อเปิดกั้นการมองเห็นนะครับนะฮะก็ไม่แพงนะครับก็อยู่ที่เอ่อ สามสิบห้าดวงน่าจะสิบสองบาทเองนะครับซื้อซื้อไม่ยากครับลองลองติดต่อซื้อดูนะครับในบนหน้า Facebook นะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ